ผมมีปัญหาเรื่องหัวเข่าข้างซ้ายนี่มันนานมากเลยครับเวลาเดินธรรมดามันก็จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ วันหนึ่งต้องไปถ่ายรายการที่ยุโรป ถนนที่เขาทำเนี่ยเขาเอาก้อนหินมาเรียงเนี่ยมันต่างระดับกัน พอเดินไปปั๊บเนี่ยมันปวดบอกไม่ถูกน้ำตาไหลพรากเลยแต่ก็พยายาม เราก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเข่าข้างซ้ายมีปัญหาแน่เดินไปตามฟุตบาทพอก้าวลงถนนปั๊บแป๊บเหมือนใจจะขาด ก็เลยคิดว่า ต่อไปต้องเดินเหินระวังกลับมาบ้านพอเดินขึ้นบันไดโอ้โห มันบอกไม่ถูกมันปวดบอกไม่ถูกจริงๆครับทั้งขึ้นทั้งลง น้ำตานี่ร่วงทุกครั้งปัจจุบันนี้ก็เลยต้องย้ายลงมานอนข้างล่างไปอันว่าบันไดเลิกขึ้นกัน ก็รอว่าสักวันหนึ่งน่าจะมีของดีๆมาทำให้ผมดีขึ้นบ้างแล้ววันหนึ่งก็มีผู้นำ WIN LYSINE Plus เป็นนวัตกรรมเม็ดฟู่จากประเทศเกาหลีใต้มาให้ผมลองทานดูโอ้โห แค่15วันเท่านั้นแหละครับเวลานี้ผมหมดกังวลเรื่องกระดูกและเส้นเอ็นไปแล้วขึ้นลงบันไดได้อย่างสบายแต่ถามว่ายังวิ่งไม่ไหวพาไปอีกสักพักผมว่าผมจะลงวิ่งแข่งแล้ว